เราทราบแล้วว่าเมื่อวานนะเราเล่นพลาดเองเว้ยเราไม่ยอมเลื่อนการ์ดก่อนจริงๆเราก็รู้แหละว่ามันต้องเลื่อนการ์ดก่อนแต่ว่าด้วยความที่เรากลัวการกินหลบหลีกมากเกินไปเราเลยไม่กล้าที่จะเลื่อนการ์ดก่อนก็เลยแบบว่าใช้ไปเลยละกันวันนี้เราจะมาแก้ตัวกับเซลดิตนะฮะแต่ว่าไม่ได้มาแค่เซลดิตคนเดียวเรามาพร้อมกับเมียสุดแสนอันเป็นที่รักของเซลดิตด้วยที่เป็นต้นเหตุให้เซลดิตนั้นโมโหพี่ชายตัวเองอย่างมากเลยวันนี้เราจะมาเล่นขั้นสูงนะฮะกับทีมผัวเมียเกลด้าแล้วก็เซลดิต LR นั่นเองพร้อมด้วยกับพี่ชายสุดหล่อตัวเตี้ยของเรานั้นก็คือดัตราชาซับด้วยคูแซกล่างปีกทีมนี้เป็นทีมภูมานกันเลยนะฮะแล้วก็เราจะใช้บัญญัติเป็นบัญญัติของเซลดิตนั่นเองและแน่นอนว่าเปิดไฟมาเราจะเลื่อนการ์ดเซลดิตเพื่อเปิดเติมทุกรอบเลยเซตการ์ดที่เราใช้จะใช้เป็นเซตการ์ดที่เผ่าอสูรสร้าง damage แก่เผ่าอื่น 10% แล้วก็ลด damage ที่ได้รับ 5% นั่นเองอุปกรณ์ในขั้นสูงรอบนี้นะฮะเกลด้ากับเซลดิตเนี่ยจะเป็นเลือดป้องแล้วก็ดัตจะเป็นโจม critical นั่นเองส่วนคูแซกแน่นอนว่าเป็นในด้านของ support จึงจำเป็นจะต้องใส่เป็นเลือดป้องเพื่อดึง CC ให้ทีมเนาะผลประกอบการจะเป็นยังไงไปดูเลยฮะ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะคะ ให้คุณมองทางนี้ The Hunt Shop ร้านเติมเกมราคาถูกที่คุณมั่นใจได้ว่าปลอดภัย 100%ไม่มีการ refund แน่นอนทักไปได้เลยทางเพจ The Hunt Shop หรือว่า Line @thehuntshop นะฮะ
ในรอบแรกเราเจอเป็นทีมฟูมานราชาและเราจะเริ่มด้วยการรวมการ์ดเซลดิตโอ้ my god ขั้น3ขั้น3ว่าขั้น2อ่ะเรารวมแล้วนะฮะแต่ว่าเรากลัวหลบหลีกเราเลยขอเปิดด้วยตีหมู่เกลด้าได้ไหมแบบนี้แล้วกันอ่ะลุ้นเอาช่างมันหลบก็หลบ อือหือ <laughs> ตายแล้ว one turn kill ของจริงด้าก็ด้าเหอะ ด้าก็ด้าเลยแบบเนี้ย อันนี้เซลดิตเราเป็นแค่เลือดป้องกันนะ ถ้าเป็นโจมคีเนี่ยจะขนาดไหน เลื่อนไปเลยอีกรอบนึงแล้วก็ปาดแล้วก็ตีไป อันนี้เรามีเกลหน้าเพิ่ม stat พื้นฐาน 20% ด้วยนะในรอบที่2รอบนี้เราเจอเป็นทีมมาเหมือนเดิมแต่ว่ามีดัตราชามาแทนนะฮะอันนี้ก็ไม่น่ากินหลบหลีกแล้วแหละ เราก็จะเลื่อนการ์ดเซลดิตเหมือนเดิมแล้วก็ปิดด้วยราชาไม่ใช่ปิดด้วยราชาสิเลื่อนแล้วก็ปาดแล้วก็ตีหมู่ไปโอ้ 380,000ถ้าเป็นโจมคีก็น่าจะถึง 450,000 อยู่นะ 450,000 500,000 น่าจะถึงอยู่เราก็ปาดเซลดิตไปอีกทีนึงแล้วก็หมู่เกลด้า2รอบก็น่าจะได้ปะ ไม่เอาดีกว่าไม่น่าตายเดี๋ยวเราตีเดี่ยวดีกว่าเราตีเดี่ยวเซลดิตไป เราน่าจะเก็บ โอ้เราจะโดนเก็บปะวะ ปิดขาดโอ้ตายห่าแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ผัวชิงตายไปก่อนเลยเมียตอมใจตามซะมั้งแล้วเราก็จะ ใช้เป็นอันติคอนติ3ว่ะ ลดตีเดี่ยวเยอะอยู่ แบบนี้ไม่ตีเดี่ยวไปก่อนแบบนี้ แล้วก็ปาดไป ทำอะไรไม่ได้เพราะยังไงซะ ดัดเขาก็ไอ้นี่อยู่ดีอะ เราตีไม่ตายอยู่แล้ว เฮ้ยตายอยู่โหสุดยอดพลิกล็อกเลยพลิกล็อกเลย <laughs> พลิกล็อกเลยมาถึงรอบที่3กันแล้วนะฮะรอบนี้ยังเจอทีมเดิมหรือเปล่าทีมเดิมวะน่าจะทีมเดิมปะหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ทีมเดิมเราก็จะเปิดด้วยเซลดิตเหมือนเดิมแล้วก็ตามด้วยปาดของ ไม่ใช่ปาดดิบอลเกงกีของราชาหวังว่าจะไม่เจอหลบไม่เจอ โอ้โอ้ เงียบนี่ไม่ใช่อะไรนะอึ้งอยู่ถ้าใครพลังบัญชีบ้านสูงๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องสลักเป็นเลือดป้องนะ จริงๆแล้วเรายังไม่ได้ทำของให้เซลดิตตัวนี้เลยนะเราใช้ของเซลดิตสีแดงที่เป็นตัวซับกับเซลเขียวลาเซลเขียวตัวเฟสตัวนั้นอ่ะเราใช้แค่นั้นแหละ เลือดป้องเพราะว่ามันเป็นเซตยืนซับไงแดงกับเขียวไว้ยืนซับเป็นหลักอยู่แล้วอ่ะ แบบนี้เราก็ต้องเก็บราชาให้ได้ก่อน 25% พลังชีวิตสูงสุด 20% แบบนี้แล้วกัน ได้ตาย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  ได้อยู่ได้อยู่ปิดด้วยเซลดิตแล้วกันถ้าเซลดิตไม่ตายนะ อย่า ดีมาก จัดไปลูกพ่อ รอบที่4แล้วหวังว่าจะเจอทีมอื่นบ้างอะเจอเกลด้าว่ะถ้าบอกว่าอะไรนะเนี่ยนะเจองูให้รีบฆ่าเจอเกลด้าให้รีบตบ ไม่งั้นเราจะเจอตบตายเองนะฮะ <laughs> ถ้าเราไม่รีบตบเกลด้าเราจะตายเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเล็งเกลด้าก่อนเลย วาย เป็นยังไงมึงเกลด้าเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ ปล่อยไว้นานเนี่ย มีแต่ความบรรลัยให้ตัวเองล้วนๆเลยนะเพราะว่านางเนี่ยมีระงับความสามารถด้านการฟื้นฟูที่เป็นไม่ใช่ระงับนี่นางมีต้านทานระงับความสามารถด้านการฟื้นฟูก็คือทำให้มันแบบโดนตัดฮิวตัดเด้งเลือดไม่ได้อ่ะ5 turn เลยนะซึ่งเป็น5 turn ที่มันแบบว่าสามารถประสานทามีเอลแดงได้คุ้มค่าสุดๆถ้าไม่มีเกมไหนที่มันยื้อเกิน5 turn อยู่แล้วอ่ะ แล้วยังจะมีแบบว่า ยิ่งเข้า turn ตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ก็จะยิ่งลด damage ที่ได้รับมากขึ้นสูงสุด 50% ซึ่ง 50% ที่มันสามารถต้านทานได้เนี่ย โอ้ my god คือมันเยอะนะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะ เดี๋ยวเราจะยิง แล้วก็ ยิง แล้วอ๋อ มันมีชุบเบสอีก โอ้ตายแล้ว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  มันมีชุบเบสนะ เอาตายห่าจะใช้ skill หมู่ใช้ skill ดัดไป2อันเลย อ๋อ แต่ว่ามันไม่มีไอ้นี่นี่เอามันไปตีใครวะตีละตีเซลตีราชาเซลราชาเซลอ๋อ ไปตีดัดทำไม ไปสุ่มดัดทำไม ไปสุ่มดัดทำไม ขั้น3อย่าเป็นหมู่นะ ขั้น3อย่าเป็นหมู่นะมันต้องใช้ขั้น3ไปแล้ว อย่าเป็นหมู่นะเดียวนะ เดียวนะใช้สักที ใช้สักทีสิกดสักทีสิกดสักใบหนึ่งกดทีเหอะจะกดหรือยังอ่ะกดสักที โอ้ก็จะกด เอาละ เกลด้าจ๋าตอนนี้เราอยู่ด้วยกัน2คนแล้วนะจ๊ะเกลด้าจ๋า เราจะทำอะไรกันดีจ๊ะเกลด้า <laughs> เราจะทำอะไรกันดีจ๊ะเราจะทำแบบนี้นั่นเอง 32% แล้วก็ 25% เอาเป็นตีเดี่ยวแล้วกันไม่มีแคบเลือดแล้วสบายใจได้ รอบสุดท้ายรอบนี้เจอมนุษย์สักทีหนึ่งแล้วก็เราไม่ได้เอาไอ้นี่มา เราไม่ได้เอา เขาเรียกว่าอาเธอร์ไม่ใช่ตัว มอนบัญญัติมอนสปีดมาแย่ว่ะเราจะเก็บอาเธอร์ได้ไหมลองดูแล้วกันว่าเก็บได้ไหม คือมันยังไม่ได้ไอ้นี่หรอก เขาเรียกว่ามันยังไม่ได้ตั้งท่าหรอก turn ต่อไปนู่นถึงได้ตั้งท่าตีทะลุมากเลยนะ เรียกว่าตีทะลุต้านทานคีของ ยูริมากเลยอะอย่าคิดนานฮะรีบพลาดมาเลยอย่างนั้นแหละเกรดไม่เพิ่มด้วยนะฮะเพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องใช้บัญญัติมอนสปีดนะฮะยังไงเกรดก็ไม่เพิ่ม เกรดโดนลดจากการล่าการ์ด <laughs> โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะตายยังไงก็ตาย เกือบไป เห็นไหมไม่ครบ แล้วก็อะไรหายไปวะ เจอล้างไปแล้ว อัตราคี-100ตอนนี้อัตราคีอยู่ที่179ขนาดโดนลบไปแล้วนะ เป็นไงละมึงแบบนี้แล้วก็ แบบนี้แล้วกันยังไงมันก็ยังไม่ได้นี่อยู่ดี วายไม่ขี้ เวอร์เลยไม่ขี้ <laughs> เราพลาดเองว่ะไอ้เชี่ย179ไม่คีได้ไงอะตาคีอะ179ไม่คีได้ไงอะใช่ปะล่ะเราก็ต้องมีคาดหวังว่ามันจะคีบ้างสำหรับ179แต่ไปไปมาๆปุ๊บมันไม่คีเฉยเลยอะ179ไม่เป็นไรถือว่าเราพลาดเองดูดิม่อง ม่องมาก อย่าตายนะ อย่านะ อย่านะอย่านะอีกทีเดียวอย่านะ เอ้ยดูสิเป็นไงล่ะ แล้วเราก็จะใช้ skill นี้เราเจอห้ามฟื้นฟูไปนี่ใช่ไหมใช่ลด damage skill หมู่อีก 30% แล้วก็แบบนี้ตีตีไปเถอะ ครบ3แล้ว เฮ้ยก็ยังแรงใช้ได้อยู่เป็นไงครบ3แกกล้ายืนบูกับเกลด้าไหมล่ะ เป็นไงอ่ะ เป็นยังไง แกกล้าบวกกับเกลด้า1 ต่อ 1ไหมอาเธอร์มาพลังของความโกลาหลแกจะเป็นยังไงทำไม fight นี้เดือดจังวะทำไม fight นี้เดือดจังวะ อ่ะเป็นไงอาเธอร์ก็เธอร์ดิเป็นไง เฟสก็เฟสป่ะมันจังเลยวะสู้แค่5รอบทำไมมันขนาดนี้เหนื่อยด้วยเลยภาคเหนื่อยมากประมาณนี้แล้วนะฮะว่าเกลด้ากับเซลดิสเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วดีไหมดีเลยเพราะว่าเอกลักษณ์ของเกลด้าเนี่ยมันจะไป support ในความสามารถด้านโจมตีพื้นฐานป้องกันพื้นฐานแล้วก็เลือดให้กับเซลดิสด้วยนะฮะเพิ่มสูงสุด 20% 20% ก็ถือว่าเยอะแล้วและยังมีคูแซก support ที่ทำให้อัตราคีกับ damage คีของศัตรูลดลงอีกต่างหากและยังจะเพิ่มความสามารถในการโจมตีก็พวกโจมตี crit damage crit rate จอก่อพวกนี้ทำให้เซลดิสมันแรงขึ้นมาอีกส่วนเกลด้าก็ทำให้เซลดิสนั้นมีเลือดมีป้องกันเยอะขึ้นดัตเราเนี่ย ulti 2ทำให้ลด damage โจมตีเดี่ยวที่ได้รับจากศัตรูเนี่ย 5% ซึ่งก็ถือว่าทีมเนี้ยค่อนข้างจะกลมกล่อมในด้านการเล่นของปีศาจณปัจจุบันนะฮะเพราะว่ายังไงซะเซลดิสมันก็ใช้แทนราชาปีศาจถ้าราชาปีศาจคุณไม่มีหรือว่าไม่ full พอจริงๆทีมเนี้ยราชาปีศาจน่าจะดีกว่าแล้วก็ลด damage อะไรต่างๆนานานะฮะ turn 2ก็คือเป็น god ไปเลยสำหรับทีมนี้ก็ถือว่าโอเคสำหรับเราแล้วแหละเซตการ์ดอาจจะมีดีกว่านี้แต่ว่าเราเผื่อไปตีเผ่าอื่นด้วยเราเลยใช้เซตการ์ดนี้ที่ว่าจะสร้าง damage จากเผ่าปีศาจใส่เผ่าอื่น 10% แล้วก็ลด damage ที่ได้รับ 5% นั่นเองนะฮะทีมนี้สนุกมากๆไปลองเล่นกันดูนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย